ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โดนป่วนกลางไลฟ์อีกแล้วนะครับ โดยมีข้อความเนี่ยที่มาคอมเมนต์ในช่วงที่น้องเนี่ยไลฟ์สดนะครับเมื่อวานนี้บอกว่ากระแสตกจนน่าตกใจ โอ้โห คือข้อความนี้นะครับทำเอาแฟนคลับที่ดูไลฟ์เมื่อวานนี้เนี่ยทนไม่ไหวกันเลยทีเดียว บางคนก็บอกว่าอ่ะไม่ต้องให้ค่าไม่ต้องสนใจนะครับ แต่ก็มีบางคอมเมนต์เนี่ยที่ไปต่อว่านะบอกว่าอ่ะเอาอะไรมาตกคะ กระแสตกคืออะไรได้มาลัยทุกคืนแบบนี้ เวลามาหน้างานเนี่ยคนก็รุมขอถ่ายรูปค่ะนะครับ นี่คือข้อความที่คนเข้ามาป่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ซึ่งเรามองว่า ควรปล่อยผ่านไหมกับเรื่องราวนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ่มมองว่าอะถ้าใครอยากจะปล่อยผ่านก็คือปล่อยไปแต่เมื่อวานนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ได้มีการเข้าไปแล้วก็แคปไว้แล้ว เข้าไปแคปดูหน้าแล้วครับทุกคนก็เป็นอวตารอีกเช่นเคยน่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วง ซึ่งต้องบอกว่าแฟนคืออุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็มีการเหลือบเข้ามาเห็นอยู่นะจริงๆเราไม่อยากให้น้องเห็น คือเอาแบบนี้ดีกว่าครับ FC แฟนคลับบางทีเนี่ยคอมเมนต์แบบเนี้ยเวลาที่น้องไลฟ์ของน้องเนี่ยเวลาที่เจอเนี่ยถ้าอุ๋งอิ๋งเห็นเชื่อว่าน้องบล็อกอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่อยากให้ดันข้อความเนาะให้น้องมาอ่านเจออะเพราะว่ามันจะเป็นการบั่นทอนจิตใจอะไรแบบนี้ขนาดอุ้มอ่านแล้วอุ้มยังบั่นทอนจิตใจเลยอะทุกคน แล้วจะบอกกับข้อความนี้นะครับว่าเอาอะไรมากระแสตก งานพรีเซนเตอร์จ่อคิว งานเพลงจ่อคิวอยู่ประมาณ 3-4 เพลงนะครับ แล้วก็มาลัยได้ทุกคืน แล้วก็หลักแสนด้วย แล้วทุกคนไปดูมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ในแต่ละวัน แล้วก็ในช่วงที่เขานับมาลัยเนี่ย เอาอะไรมากระแสตกนะครับทุกคน อันนี้คืออุ้มขอพูดตรงนี้ได้เลยว่าอ่ะเราก็พร้อมจะปกป้องน้องแหละ เวลาเจอคอมเมนต์แบบนี้ เราไม่อยากให้คนมาอ่าน แล้วก็เข้าใจว่า อุ๋งอิงเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเมื่อวานนี้น้องไลฟ์อยู่ใน TikTok เนี่ยคนดูเป็นแบบโอ้เป็นหลายหมื่นกันเลยทีเดียว แต่พอน้องมาไลฟ์ใน Facebook ซึ่งน้องไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ คนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะดูว่าทำไม ยอดคนดูหรือว่าตาที่คนมาดูเนี่ยทำไมมันน้อย จริงๆแล้วเนี่ยน้องนานๆทีน้องมาไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัวมันก็เลยอาจจะไม่ได้แจ้งเตือนใช่ไหมครับ มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าผู้ติดตาม เยอะทำไมคนดูน้อย มันคือการที่น้องเนี่ยไม่ค่อยได้ไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ แต่น้องไปไลฟ์ใน TikTok แทนก็ไปดูใน TikTok สิครับใช่ไหมครับ คือคนพวกนี้เขาไม่เปิดหูเปิดตา เขาไม่ คือถ้าคนไม่ชอบน้องก็คือไม่ชอบนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะให้พูดกี่ครั้งหรือพูดกี่รอบ เขาก็ไม่ชอบ ให้จูงมือมาดู เขาก็ไม่ชอบนะครับ เหมือนที่บอกว่าเวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเจอดราม่าอะไรก็แล้วแต่บางคนมาจัดอันดับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ติด1ใน 10 หมอลำที่ เขาเรียกว่าอะไรในฤดูกาลนี้คือกลุ่มต่างๆเนี่ยเอาไปตั้งเอา ไปวิพากษ์วิจารณ์กัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมไม่มองว่าคอมเมนต์หรือว่าเหล่านี้คือพวกอิจฉา คือพวกที่ จิตใจแบบคิดไม่ดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนนึกออกไหมคือเราต่อให้เราไปจูงมือเขาเข้ามาดูต่อให้เราไปเรียกเขามาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะถ้าใจเขามีอคติ เขาก็มีอคติอยู่วันยังค่ำ นะครับต่อให้เราไปจูงมือมาดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ ถ้าคนมีอคติเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มก็ไม่รู้ว่าจะให้คำนิยาม ใดๆนะครับทุกคนกระแสตกอะไรครับกระแสตกอะไรคือ กระแสตกอะไรคือเวลาที่ น้องลงคลิปวิดีโอต่างๆทางช่องพ่อเอกแม่หน่อยคนดูเป็นแสน ช่องพ่อนนท์เสียนนท์คนดูเป็นแสนนะครับ นี่เหรอคือกระแสตกคือไม่มีนะครับเรามองว่าณตอนนี้อุ๋งอิ๋งคือกระแสเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำหนึ่งเลยมีงานพรีเซนเตอร์เข้ามาเรื่อยๆจ่อคิวเถ้าแก่น้อยนะครับแล้วก็หลายๆงานที่กำลังจ่อคิวเข้ามาหาน้องไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงกับพี่กระต่ายพรรณนิภาไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลผู้บ่าวคนแรกหรือไม่ว่าจะเป็นหลายๆงานครับที่กำลังจ่อคิวเข้ามานะครับ อุ้มมองว่าไม่มีอะไรที่แบบกระแสตกเลยนะ <laughs> เอาอะไรมากระแสตกนะครับทุกวันนี้อุ้มอิ้มอ่านข่าวน้องคนก็ยังดู 4-5 หมื่น ลงเพจคนก็ดูเป็นแสนเอาอะไรมากระแสตกในขณะที่พูดถึงคนอื่นเนี่ยเขาไม่มาดูด้วยซ้ำนะครับทุกคนอันนี้พูดจากใจจริงๆเนาะคือเวลาเราเห็นข้อความนี้ถามว่า อุ้มอิ้มปล่อยผ่านได้ไหมเราปล่อยผ่านได้แหละ แต่ มันไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกอะทุกคนนึกออกไหม คือเอาอย่างนี้ดีกว่าอุ้มอิ้มอยากขอความร่วมมือทุกคนเนาะเวลาถ้าเจอข้อความแบบนี้เราปล่อยผ่านไปเลยก็ได้นะครับทุกคนไม่ต้องแบบไปพิมพ์แล้วก็มาตอบโต้อะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นอวตารไงเราด่าไปมันก็พวกนี้ด่าไปยิ่งแต่มีความสุขด่าไปแล้วแฮปปี้แบบกับว่าได้ใจที่เราไปด่านะครับ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่า ปล่อยผ่านดีกว่าแต่การที่อุ้มเอามาขยายความแบบนี้ก็คืออุ้มอยากให้ทุกคนเนาะเราเป็นเสียงเดียวกันก็คือรักน้องเราก็ดูของเราไปอย่างเมื่อวานนี้อุ้มไม่ได้ไปตอบโต้นะในกลางไลฟ์อุ๋งอิงอะ เราไม่ได้ไปตอบโต้เลย เราก็พิมพ์ของเราไปคือเราเห็นคนเนี่ยไปต่อข้อความเขาเนี่ยยาวเราก็เลยไม่อยากให้อุ๋งอิงมาอ่านนะครับทุกคนเพื่อเผื่อน้องจะเสียกำลังใจในการทำงานเพราะว่าน้องกำลังแต่งหน้าทำผมอยู่นะครับพอมาเจอข้อความนี้มาว่าฉันกระแสตกเหรอแล้วฉันจะมีความมั่นใจไหมในการก้าวขึ้นไปบนเวทีอันนี้มิมเป็นห่วงแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปพิมพ์ต่อเราปล่อยผ่านไปเลยครับทุกคนหรือ เอาอย่างง่ายๆก็ได้เข้าไปส่อง Facebook มันแล้วก็กดสแปม จบ นะครับเข้าไปส่อง Facebook แล้วก็กดสแปมไปเลยแบบนี้ดีกว่านะครับ เนาะ อันนี้มิมก็อยากจะปลุกทุกคนเหมือนกันว่า เราอย่าทำให้น้องดูมองว่าเป็นคือจริงๆแล้วเนี่ยอุ๋งอิงไม่ได้กระแสคือเขาเรียกว่ากระแสตกเนี่ยอุ้มอิมยังให้คำนิยามไม่ได้อะซึ่งตอนนี้น้องอยู่บนหิ้งแล้วซะมากกว่านะครับทุกคนอุ๋งอิงอยู่บนหิ้งแล้วแล้วก็ ผลงานเวลาไหนออกผลงานไหนออกมาหรือว่าน้องจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจนะ ไปซื้อของน้องนะไปดูในกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญก็ได้ตอนที่น้องไลฟ์เนี่ย ดร.กังนำเนี่ย แฟนๆคือแห่ซื้อกันเต็มเลย นะครับแฟนคลับอุ๋งอิ๋งคือแห่ซื้อกันเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาอะไรมากระแสตก <laughs> อุ้มอิ้มก็ค่อนข้างงงกับน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่อิจฉาใดๆต่างๆนะครับทุกคนก็ควบคุมยาก แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือเราไม่ต้องไปต่อข้อความดีกว่านะครับก็ปล่อยให้เขาพิมพ์ไป แล้วก็ ช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์น้องในทุกๆอย่างที่น้องเป็นดีกว่านะครับ สำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ มีเท่านี้แหละที่จะบอกกับทุกคนเนาะเพราะว่าเราเห็นข้อความแบบเนี้ยบ่อย ไปป่วนน้องอะไรแบบเนี้ยนะครับ บางทีอุ๋งอิ๋งคือน้องเราไม่อยากให้น้องเสียกำลังใจในเวลาอ่านอะไรแบบเนี้ย แต่เชื่อว่าน้องผ่านมันไปได้อยู่แล้วเนาะในทุกๆเรื่องแต่ว่าเราก็เป็นห่วง นั่นแหละอดเป็นห่วงไม่ได้ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นลูกสาวอุ้มอิ้มคนหนึ่งที่เราพร้อมจะปกป้องนะครับทุกคน นะ ไม่ว่าใครจะมาด่าไม่ว่าใครจะมาอะไรก็ ปล่อยไปเถอะนะครับทุกคน เราไม่ต้องไปสนใจกดสแปมได้อย่างเดียวให้บัญชีเขาเนี่ย ตั้งขึ้นมาได้ยาก นะครับเนาะ กับคนเหล่านี้ก็ไม่รู้จะให้คำนิยามว่าอะไรดีวันนี้อุ้มอิ้มมีจัดรายการนะครับฝากทุกคนด้วยเนาะเข้ามาขอเพลงกับอุ้มอิ้มได้กับม่วนซื่นขึ้น103นะครับในช่วงคนลุกทุ่งไลฟ์ในช่วงม่วนซื่นขึ้น103ในวันนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้กับเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนนะครับ